ย่างเข้ามากะอีกะนี่เลย
เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกแกปากแห้ง งัดเอาเด้อ อย่าขุด เดี๋ยวปีหน้าบ่ได้กินได้ปวกตายเห็ดปวกนี่ทางเขาไป ขุด เอาปวกขึ้นมาตากแดดนี่ตายครับ เวลาเอาให้งัดเอาครับ เอาเสียมสับลงไปคอยงัดขึ้นครับ เพราะว่าปวกเพิ่นจะบ่ได้ขึ้นมานำ ถ้าปวกขึ้นมานำนี่ ปีหน้าบ่ได้กินครับ เพราะว่าปวกเพิ่นตายครับผมเชื่อเพิ่นน่ะ เชื่อเพิ่นขึ้นมาตากแดดตายครับ ได้น้อยหนึงครับพี่น้องเดี๋ยวไปหาต่ออีก หาได้หมูมันครับ เห็ดปวกนี่เพิ่นสิออก อยู่หม่องเก่าคู่ปีเด้อครับ ของมักเลยครับผม เบิ่งแน่ อุ้ย เดือดังเดือเลยครับ นี่ดอกหนึงครับ นี่ดอกหนึงครับ ดอกนี้อยากเถาแน่ครับผม เถาก็เก็บไปก่อนครับ น้ำหน่อยก็มาน้ำครับผม นี่ดอกหนึงครับ อุ้ยหลายดอกอยู่ตัวนี่พี่น้อง อุ้ยแหลมเลยครับดอกนี่เอ้าหักสับโอ้ยลุกแล้วลุกแล้ว โอ้ยดอกม่วนนี่ เท่าแล้วครับ เท่าก็ผู้เก็บอีก เอาไว้เฮ็ดเสื้อครับ ให้ปีหน้ามันเกิดใหม่ครับ นี่ก็แม่นครับเท่า แต่ดอกนี้เท่าซ้ำผู้เก็บครับ เอ้าเท่ากระแสบคือกันแหละครับ นี่ดอกนึงครับ อุ้ยดอกนี้แจ่มเลยครับผม ตัวนี้ดอก กำลังดันดินขึ้นครับ